สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะฮะ สวัสดีมิรักแฟนเกมทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปนะฮะ ตอบคำถามคนในแนวนะครับ ถามผมเยอะมากนะครับว่า พี่พี่พี่เติมเงินหรือเปล่า อ่าทำไมเล่นเดือนหนึ่งซื้อคอร์สได้แล้วไอ้ทำไมเปลี่ยนอ่าแปลงมีมีคอร์สแล้วนะครับ จริงๆคอร์สผมได้จาก RTA นะฮะ แล้วก็ลงดัน ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็คือว่าช่วง สิบห้า วันแรกอะเพื่อนๆ มันจะมีเขาเรียกว่าอ่าเรื่องของการ อ่าลงดันแล้วก็ทำ quest ต่างๆนะครับ มันจะได้เพชรมาเยอะมากนะเพื่อนๆ ถ้าถ้าเอาทุก quest จริงๆอะผมเคยแบบ เก็บ เก็บแบบไม่เปิดอะเพื่อนๆ เกิน ห้าพัน นะครับ เกิน ห้าพัน เพชรนะ เล่นช่วง สิบห้า วันแรกอะมันจะมี quest ตั้งแต่แบบ quest สมุดเอย quest quest หนังสือเอยนะครับ quest จากอ่าการลง dungeon อืม ไฟอ่ะเดี๋ยวเราเอาไฟเข้าออกแล้วกัน โอเค นะฮะ ก็ นั่นแหละครับ เอาเพชรที่เรามีนะฮะ เอามาฟาร์มนะครับ ฟาร์มอะไร ฟาร์ม Necro ฟาร์มยักษ์นะครับ ฟาร์มมังกร ฟาร์มหนอนสี หรือว่า เพื่อนๆจะฟาร์มอันนี้ก็ได้นะ มังกรสามหัว เพื่อนๆฟาร์มเพื่อที่จะ ได้ rune ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop หินแปลงร่างนะฮะ ส่วน RTA เนี่ย เพื่อนๆเข้ามาตีไปเลยครับ ตีแพ้ตีชนะอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะได้อ่า เหรียญนะครับ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันซื้อได้หนึ่งครั้งนะครับ ซื้อหินคอร์สอะซื้อได้หนึ่งครั้งก็คือซื้อได้ห้าเม็ด เข้าใจง่ายๆก็คือเดือนหนึ่งเนี่ย จะได้แค่ยี่สิบเม็ดนะครับ ที่เหลืออีกแปดสิบก็สุ่มจากดวงนะครับ อย่างที่บอกครับว่ามัน มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมัน ได้ชัวร์ๆแหละนะฮะ ก็คือ RTA เนี่ยได้ชัวร์ๆนะครับ อาทิตย์ละอาทิตย์ละ ห้าเม็ดนะครับ หรือว่าเดือนละยี่สิบเม็ดนะครับ ที่เหลือก็ได้จากการลงดันนะครับ แล้วก็สุ่มสุ่มดวงเอานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ผมไม่ได้เติมนะ ผมผมก็เนี่ยตีจาก RTA เอานะฮะ ทีเนี้ยถามว่าพี่แล้ว RTA เนี่ยมันตียากไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จริงๆ RTA มันมันอ่าตีตีไม่ยากครับน้องๆ ก็อย่าไปอย่าไปคิดอะไรมาก ก็คิดว่าเนี่ยเข้ามาตีเนี่ยแพ้ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังได้รู้ skill ว่าเออมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันตื้อตาตื้อตาอะไรอย่างนี้นะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะฮะ stun ไปแล้วหนึ่งนะฮะ ไปก่อนเพื่อนเลยจับจับ นี่แน่ไม่รอดหรอก ไปนะครับ ปล่อยโชว์ไปนะฮะ โชว์ skill สองเข้ามาดิ ตันเวทีดิ ไม่ตันอีกเล็ง turn ขึ้นมาหน่อย ผมก็วนอยู่เงี้ยครับสองเงินสามเงินนะ บางทีก็เข้ามากดแพ้นะครับ แพ้ไปประมาณสิบครั้งนะครับ ให้ตกไปประมาณ หนึ่งเงินหรือว่าสาม สามทองแดงนะครับ เพื่อที่จะ เล่นครั้งต่อมาเนี่ยให้ชนะ พอชนะเสร็จปุ๊บเราก็จะได้อ่าได้แต้มครับ ชนะครั้งหนึ่งก็ได้สามแต้มสี่แต้มแล้วเพื่อนๆ เราไม่ได้เน้น อ่าแต้มอะไรขนาดนั้นนะฮะ เอ้ยเราไม่ได้เน้นแบบคะแนน คะแนน RTA อะนะฮะเราเน้นตีเข้ามาเพื่อที่จะเก็บเหรียญนะครับเพราะว่าเราเล่นใหม่ๆอันนี้ผมเล่นได้เดือนเดือนกว่าครับยังไงเราก็ คงไปแบบหนึ่งทองไม่ได้หรอกเล่นเดือนหนึ่งนะฮะอย่างมากเลยสองเงินสามเงินนี่ก็หรูแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้เขาเล่นเอาอะไรเนี่ย ไป เออ อันนี้ก็ชนะไปแล้วนะ นะครับเดี๋ยวก็ขึ้นสามเงินนะครับเพราะผมขึ้นสามเงินแล้วผมก็จะรีรีแรงตัวเองนะลงมาใหม่นะครับก็คือกดเข้าไปต่อสู้นะครับแล้วก็กดออกออกเลยนะครับเพื่อนๆให้มันลงมาเหมือนเดิมอ่ะหนึ่งเงินนะฮะ ซีซั่นนี้ผมดูทรงนะครับจาก rune จากอ่าสถานภาพ rune จาก ตัวนะครับเดวิมอนที่ให้กินไปนะฮะน่าจะ ไปทองยากนะฮะเพื่อนๆ speed เร็วสุดบ้านผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะเบียดได้มากสุดก็ คงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่ก็คงไม่เพียงพอต่อการไปดาวทองนะครับเพราะว่าตัว damage ผมยังยังอัพไม่สุดนะเพื่อนๆ ยังอัพ skill ไม่สุดนะฮะ ต้องรอเดือนหน้านะฮะรอซีซั่นหน้านะครับ ก็เลยตีเก็บแต้มไปพลางๆนะฮะ พอขึ้นสามเงินเดี๋ยวผมก็รีลงมาแล้วว้ายเอาของผมไปทำไมเนี่ยผมยังไม่ค่อยมีตัวอยู่นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะทีมน้ำเดิมนะครับ ที่ผมจะทำต่อไปก็คือผัวลมนะครับเพื่อนๆผมจะเอาผัวลมมาแทนตัวนี้ เสือเสือน้ำนะฮะ เอาดิมามา อืม อืม น่ากลัวอยู่ตัวเดียวนะฮะ อืมหมวยผมไม่ได้ลงเลยนะ เนี่ยที่ปัญหาก็คือว่าเนี่ยผมรี speed ผมแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไงเดี๋ยวถ้าผมจะเอา ผัวลมเนี่ยมาแทน เสือน้ำนะฮะแล้วผมก็จะเอาแม่มดน้ำปั้นขึ้นมาแทน ตัวฟานนะครับเร่งสองตัวไปเลยนะ ออกก่อนอยู่แล้วชิวๆนะฮะ รับ damage พี่ไหวอะน้อง แรงนะวันนี้ผมอะฟ้าบ เกือบตายนะครับอืม เอา อันนี้แล้วกัน หัวน้ำไม่น่ากลัวนะเพราะว่า เรามีบัฟนะฮะ ชับ ตกมาเรียบร้อยครับอะไรอะไรน้อง อะไรน้อง อะไรน้อง กลับบ้านเก่าไป จ้าม เรียบร้อยฮะ นี่ โอ้ย ไม่ตายฮะ หมื่น หมื่นแปดนะ แต่ว่าไม่ตายนะ เลือดเยอะ เอาตัวนี้แล้วกัน ฟื้นขึ้นมา อะไรเรา นี่ เล็งเทิร์นเข้าไปนะฮะ แจ๊ะเข้าไป เรียบร้อย อยู่ทำไมอะเพื่อน ไปดิ เข้าไปกันหมดแล้ว จับเข้าไปฮะ เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เพื่อนๆดูได้นะ ก็เล่นประมาณนี้ครับ เนี่ย <laughs> พอสามเงินแล้ว เดี๋ยวผมก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะฮะ ไม่อยู่แล้วนะฮะ รี รีแต้มนะฮะ นี่นะ <laughs> บางครั้งคนเราก็ต้องยอมแพ้นะ ผมไม่รู้ว่าทีมที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะไปได้ถึงไหนนะเพื่อนๆ แต่ว่า ก็คง คงประมาณตัวเองได้นะ คง คงขึ้นดาวทองไม่ได้ครับ ยังไงก็ไม่ได้อะ อย่างมากผมว่านะ จะไปตันอยู่ประมาณสักคะแนนแต้มประมาณพันสามอ่ะ พันสามกว่าๆ พันสี่อ่ะนะฮะ ถ้า ถ้าทำผัวรวมขึ้นมา คือปั้นขึ้นมาเลยนะ ตอนนี้นะ ใส่รูนอะไรมาเนี่ย อย่างมากผมก็ว่ามากสุดอะ ไม่เกินพันสี่ครับ น่าจะประมาณพันสาม พันสี่ประมาณนี้นะ ทีมที่ผมใช้อยู่อะ ยังไงก็ไม่ได้ ไม่ยังไงก็ไม่ได้ดาวทองครับ ก็เลยคิดว่าเออช่างแม่งเหอะทั้งนั้นนะฮะ ซีซั่นนี้ปล่อยไปก่อนนะฮะ รอซีซั่นหน้านะฮะ จบเดือนไหนไม่รู้นะ ช่วงนี้ผมก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ นะอย่างที่บอกครับ นี่ ตรงนี้เพื่อนๆ เห็นไหม เนี่ย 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 อาทิตย์นี้ผมซื้อไปละ เห็นไหม เนี่ย มันใช้ทั้งหมด หก หกสิบ เนี่ย มันใช้เหรียญ เหรียญแต้มกิลนะครับ ไอ้แต้ม RTA เนี่ย หกสิบ นะฮะ ซื้อได้ห้า ห้าเม็ดนะครับ ต่ออาทิตย์หนึ่งนะครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็ไปลงดันเอานะฮะ เราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะ แต่ถ้าเติมได้ก็ดีครับ <laughs> ถ้ามีกำลังทรัพย์เติม เติมก็สวยครับ มันอยู่กับเราตลอดนะ จริงๆแพ็คเติม เติมแปลงร่างเนี่ย เพราะว่าคุ้มสุดแหละ เพราะว่า ถึงเราเปิดได้ของเกลือนะฮะ เราก็ยังมี มีคอร์สให้ดูนะฮะ น่ารักน่ารักนะฮะ แต่สำหรับท่านอื่นที่บางคนเติมแล้วแบบเกลืออย่างเงี้ย ก็ เสียใจด้วยนะฮะ <laughs> แต่อย่างว่าครับ เติมกาชาม เติมเปิดของเนี่ยมันก็เป็นความสนุกของเกมอย่างหนึ่งนะฮะ ใครที่มีกำลังเซิร์ฟ กำลังทรัพย์เติมไม่ ไม่เดือดร้อนก็ ก็เติมไปนะฮะ ผมก็เติมบ้างครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามยุคตามสมัยนะ ช่วงนี้รายได้ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ไอดีเก่าผมเติมเยอะนะฮะ เติมไปก็หลายบาทอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้แบบเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ แต่ก็เติมอยู่นะ ขายไปหมื่นกว่าบาทนะฮะ ไอดีเก่าอะมหามอยนะฮะ อืม อ่ะพอแล้วขี้เกียจรีเลยเพื่อนๆ <laughs> ขี้เกียจรีแล้วนะฮะอยากเล่นนะฮะเพิ่งทำหมวยหมวยมานะครับเพิ่งทำหมวยมืดมาแต่ก็ยังไม่ได้โหดมากนะฮะรูนยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ อ้าวเห็นไหมเพื่อนๆเจอสายเดียวกันด้วยนะ <laughs> เจอสายรีเหมือนกันนะ เยอะครับเยอะเยอะแบบเนี้ยเยอะ นะ ถ้าเพื่อนๆรีลงมาสัก ดาวทองอ่ะไอ้สามสามสามทองแดงอ่ะนะจะเจอเยอะนะแบบนี้แบบ กดออกให้เรานะฮะ มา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 เร็วๆ เฮ้ยทำคลิปอยู่อ่ะกดอะไรก็กดดี พี่นายน่าเกลียดว่ะยอมแพ้ก็ได้ <laughs> รำคาญนะไม่กดสักที อะไรของเขาก็ไม่รู้ เออยอมแพ้ก็ได้วะ <laughs> นานเกินอ่ะ หรืออะไรได้เลือกก่อนได้เลือกก่อนไม่ชอบอ่ะ มาดิอ๋อ มาสิ ยังไงละเราก็ต้องได้ออกก่อนนายอ่ะเพื่อน แน่นอนอ่ะเรามั่นใจแน่นอนยังไงเราก็ออกก่อนนาย อืม อืมมีบอลน้ำด้วย นี่ดิ เนี่ยร้อยเจ็ดเอ็ดเพื่อนๆ ที่เรา speed ไม่เยอะนะอันนี้ก็ร้อยกว่านะ อันนี้ก็ เก้าสิบหกนะฮะ แต่วิวหมดเลยนะ มีอันนี้ไม่วิวฮะ อืม อืมเขามีลบบัฟกี่ตัวตัวนี้ปะ แล้วแต่ถ้านาย speed มาอย่างเงี้ยก็ปล่อยไปเถอะ เอาดีนายจะแบนอะไรเรา กิฟลมเหรอ อ้าว เอาดิ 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 ตีเราตายเปล่าแค่นั้นอะ เอาดิ เอาดิ ลบบัฟติดเปล่า แฟรี่ เอาดิ เอาดิ อ่า เรียบร้อยฮะ ลบบัฟไม่ติด เอาไปเถอะ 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 ตอนนั้นเอาไปเถอะ ตามใจ มา ใส่มาให้หมด ใส่มาให้หมด เรียบร้อยฮะ ใส่ส่งสติ๊กเกอร์ไปก่อนนะ สวัสดี สวัสดีวันจันทร์ ชัวสวัสดีวันจันทร์ มา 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 หมวย เอาดิ หมวย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย โห ดอกนี้ จะเหลืออะไรล่ะ หืม อ่ะ ไป ต่อนะฮะ <coughs> อ่า มา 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 ว้าว เฮ้ย <coughs> นี่มันทีมอะไรกันเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่มันทีมอะไรเนี่ย เอส เอาดิ เอาดิ <laughs> เฮ้ย เอาจริงดิ อันนี้แล้วกัน อ่ะ ไม่เข้าพวกนะ อะไรอะ อะไรของพวกนายอะ ที่นายเอาจริงดิ หึ ทีมอะไรวะเนี่ย เอาจริงดิ อะไรอะ อืม หมวยมีคิเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะนานเกินนะ สิบกว่านาทีนะ โอเคนะ ก็ตอบแล้วนะ สำหรับใครที่ถามนะครับ เรื่องคอร์สนะฮะ ผมใช้แต้มจาก RTA นะ แล้วก็การฟาร์มนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ